ดวงชะตามิใช่ประกาศสิทธิ์ เป็นเพียงเครื่องบอกทิศทางที่หมาย รู้ว่าเคราะห์ไม่ประมาทเคราะห์คลี่คลาย รู้ได้โชคเร่งขนขวายจะได้เอ่ย ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Chuda พยากรณ์นะคะ ในคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปดูดวงประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของชาวราศีตุลหรือผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีตุลนะคะ ซึ่งในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้จะมีการโคจรย้ายของดาวในการเปลี่ยนแล้วก็ย้ายราศี เริ่มต้นกันในวันที่ เก้า พฤศจิกายน ดาวพุธจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีพิจิก ในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน ดาวศุกร์จะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีพิจิก ในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ดาวอังคารจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีพฤษภ ในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ดาวอาทิตย์จะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีพิจิก ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ดาวพุธจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีธนู และในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน พระเกตุจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีพิจิก นี่ก็คือการโคจรย้ายของดาวในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ซึ่งชาวราศีตุลแล้วก็ลัคนาราศีตุลมีดาวศุกร์เป็นดาวประจำตัวของตัวท่าน ในช่วงระยะเวลานี้ดาวศุกร์โคจรเข้ามาสถิตในเรือนชะตาของตัวท่านเอง ส่งผลให้ดาวศุกร์อยู่ในตำแหน่งของความเป็นเกษตร ส่งผลดีกับดวงชะตาของตัวท่าน ตลอดจนโชคลาภก็มีเกิดขึ้นกับเจ้าชะตาตามลักษณะของตัวดาวที่โคจรเข้ามาสถิตในเรือนชะตาของความเป็นชาวราศีตุลนะคะ เรามาเริ่มต้นกันในวันที่หนึ่ง วันที่สอง วันที่สาม พฤศจิกายน ในช่วงระยะเวลานี้ความโดดเด่นของเจ้าชะตาก็จะเป็นในมุมของตัวการงานที่จะมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลงค่ะ ดาวการงานโคจรเข้ามาอยู่ในเรื่องของความเป็นปุตตะ ปุตตะหมายถึงการริเริ่ม การลงมือทำหรือสิ่งใหม่ๆ ตลอดจนการเรียนรู้หรือการพัฒนาตัวเองนะก็ส่งผลดีในมุมของตัวการงานที่จะมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลงใครที่อาจจะยื่นใบสมัครไว้ก่อนหน้านี้ ในช่วงนี้ก็มีโอกาสที่จะได้รับคัดเลือกหรือนะคะเรียกตัวเข้าไปทำงานค่ะ โดยเฉพาะในช่วงของ สาม วันนี้จะมีความโดดเด่นค่อนข้างที่จะมาก ในช่วงของต้นเดือนแบบนี้เกณฑ์โชคลาภก็ยังมีเกิดขึ้นกับเจ้าชะตาตามลักษณะดาวโชคลาภโคจรเข้ามาทับลัคนา ตั้งแต่ในช่วงของกลางเดือนตุลาคมจนถึงกลางเดือนพฤศจิกายนเลยค่ะ ในวันที่สี่ วันที่ห้า พฤศจิกายน ในช่วงระยะเวลานี้เกณฑ์การงานของเจ้าชะตาอาจจะต้องระมัดระวังในมุมของตัวอุปสรรคปัญหาความขัดแย้งระหว่างท่านกับเพื่อนร่วมงาน หรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีผิวขาว ในช่วงระยะเวลานี้อาจจะมีเหตุของความกระทบกระทั่งกันที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ระมัดระวังในตัวการคำพูดคำจานะคะ ที่เราจะสื่อสารออกไป บางครั้งมันจะกลายเป็นประเด็นทำให้เกิดข้อผิดพลาดหรือข้อถกเถียงกันได้ค่ะ ในวันที่ หก วันที่ เจ็ด วันที่ แปด พฤศจิกายน ในช่วงระยะเวลานี้เกณฑ์การงานแล้วก็เกณฑ์ในเรื่องของตัวความรักก็มีความโดดเด่นนะคะ คนโสดมีโอกาสได้เจอคนถูกใจคนรู้ใจนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ พระราหูที่อยู่ในตำแหน่งของความเป็นภพปัตตนิเล็งลัคนาแล้วก็ราศีของตัวท่าน ก็ยังมีเขาเรียกว่าความรักครั้งเก่าก็ยังวนเวียนอยู่นะ ส่วนใครที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้ว ในช่วงระยะเวลานี้คู่ครองก็ให้การช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุนตัวท่านค่ะ ความโดดเด่นในช่วงของสามวันนี้ก็จะเป็นในมุมของตัวการงานที่มีหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญา การพูดคุยหรือการเจรจานะคะ ก็จะมีความสะดวกแล้วก็ราบรื่นตามลักษณะของตัวดาว ซึ่งในช่วงระยะระยะเวลานี้ก็ทำมุมถึงตัวดาวดวงอื่นๆนะคะ ก็ส่งผลดีในมุมของตัวการงาน แล้วก็ในมุมของตัวความรักด้วยค่ะ ในวันที่ เก้า วันที่ สิบ นะคะ พฤศจิกายน ในช่วงระยะเวลานี้เกณฑ์การเดินทางไกลอาจจะมีเกิดขึ้นกับเจ้าชะตา โดยเฉพาะการไปทำงานต่างถิ่นต่างที่ในช่วงระยะเวลานี้ อาจจะมีเกณฑ์ของการนะคะ เดินทางไกล บางท่านอาจจะมีการเดินทางไปต่างประเทศได้ ในช่วงระยะเวลานี้ผู้ใหญ่ก็ให้ความเชื่อมั่นนะคะ แล้วก็มอบหมายงานให้กับตัวท่านนะ ก็ส่งผลดีนะคะ กับดวงชะตาของตัวท่านด้วย เรียกว่าเกณฑ์การเดินทางไกลจะให้ผลดีกับดวงชะตาของตัวท่าน จะมีโชคความสำเร็จที่รออยู่ค่ะ ในวันที่ เก้า พฤศจิกายน ดาวพุธจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีพิจิก เป็นภพการเงินของเจ้าชะตา ดาวพุธนะคะ เป็นดาวเจ้าเรือนในภพของความเป็นสุภะ แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนในภพของความเป็นวินาศ ในช่วงระยะเวลานี้ ดาวพุธโคจรเข้าไปอยู่ในมุมของตัวการเงิน ค่าใช้จ่ายในช่วงระยะเวลานี้ก็อาจจะมีเกิดขึ้นตามลักษณะของตัวดาวที่โคจรเข้าไปอยู่ในเรือนของตัวดาวอังคารนะคะ และดาวอังคารเองก็โคจรเข้าไปอยู่ในเรือนของตัวดาวพุธ การใช้จ่ายเงินในช่วงระยะเวลานี้อาจจะมีมาก อาจจะเป็นการใช้จ่ายในลักษณะของการของการเดินทางไกลนะคะ หรือการศึกษาการเรียนรู้ แล้วก็ ในเรื่องราวเกี่ยวกับธุรกิจการงานก็ได้ตามลักษณะของตัวดาว แต่ว่าอาจจะทิศทางของตัวการเงินอาจจะยังไม่ค่อยนิ่งสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าดาวพุธเองอยู่ในตำแหน่งของตัวดาวเสริฐ นั่นก็คือดาวที่จะโคจรเร็วกว่าปกติค่ะ ดาวพุธจะใช้ระยะเวลาอยู่ในราศีพิจิกนะคะ ตั้งแต่ในช่วงของวันที่ เก้า พฤศจิกายน ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนค่ะ ในวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม พฤศจิกายน ในช่วงระยะเวลานี้เกณฑ์การงานการเข้าไปติดต่อเจรจานะคะ ในมุมของตัวการเงินก็ดี หรือขอความช่วยเหลือจากกับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ดี จะมีจังหวะทิศทางในด้านดีค่ะ ซึ่งเจ้าชะตาเองก็ต้องรู้จักใช้คำพูดในการสื่อสารในการเจรจา ท่านเองก็เป็นคนที่พูดตรงนะคะ บางครั้งการพูดตรงเกินไปก็อาจจะให้ผลเสียกับดวงชะตาของตัวท่าน สำหรับท่านใดที่มีเกณฑ์เข้าไปขอความช่วยเหลือในมุมของตัวการเงินในช่วงระยะเวลานี้ เรียกว่าเข้าหาผู้ใหญ่ก็มีโอกาสที่ผู้ใหญ่จะให้การช่วยเหลือและก็สนับสนุนตัวท่านนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้คนโสดมีโอกาสเจอคนถูกใจเจอคนรู้ใจจากการทำงานหรือจากการเดินทางนะคะอาจจะเป็นคนที่มีวัยวุฒิหรืออายุมากกว่าเจ้าชะตา อาจจะเป็นคนผิวดำแดง แต่ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่มีคู่หรือมีเจ้าของค่ะ ในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกเอ่อขออภัยค่ะ ในวันที่ สิบสี่ สิบห้า พฤศจิกายน ในช่วงระยะเวลานี้ทิศทางของตัวการงานก็จะมีช่องทางและความสะดวกราบรื่นค่ะ การติดต่อการสื่อสารการเจรจานะคะจะมีความสะดวก ส่งผลดีกับดวงชะตาของตัวท่าน ในช่วงของสองวันนี้การงานจะมีความโดดเด่นตามลักษณะของดาวการงานที่โคจรอยู่ในเรือนชะตาของตัวเอง ให้ความเป็นเกษตรก็ส่งผลดีกับดวงชะตา การพูดคุยการติดต่อการสื่อสารหรือการเจรจาในช่วงระยะเวลานี้จะมีความสะดวกแล้วก็ราบรื่นส่งผลดี การงานก็มีโอกาสที่จะก่อให้เกิดผลกำไร หรือการค้าขายในช่วงระยะเวลานี้นะก็มีลูกค้านะคะที่จะเข้ามาช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุนตัวท่านค่ะ ในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน ดาวศุกร์จะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีพิจิกนะเป็นภพการเงินของเจ้าชะตา ดาวศุกร์จะไปโคจรร่วมกับตัวดาวพุธ ถือว่าเป็นดาวคู่ธาตุน้ำ โคจรอยู่ในเรือนธาตุน้ำก็ให้ผลดีกับดวงชะตาของตัวท่าน ดาวศุกร์นะคะ โคจรเข้าไปอยู่ในเรือนของตัวดาวอังคาร ก็ถือว่าเป็นดาวคู่มิตรกัน ในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาเองก็จะมีเป้าหมายนะคะ ในการเสาะแสวงหา แล้วก็พยายามเขาเรียกว่ามีความเพียรพยายาม การพูดคุย การเจรจานะคะ ในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยจะมีช่องทางโอกาสดีๆ เจ้าชะตาเองจะเป็นคนที่รู้จักใช้คำพูด เป็นคนที่มีเขาเรียกว่ามิตรไมตรี แล้วก็เป็นคนที่อัธยาศัยดี ซึ่งในช่วงระยะเวลาแบบนี้มันส่งผลดีกับดวงชะตาของตัวท่านเป็นอย่างมากเลยค่ะ ท่านจะมี เรียกว่ามิตรสหายที่จะเข้ามาช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุน ดาวศุกร์นะคะจะใช้ระยะเวลาอยู่ในราศีพิจิก ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน ถึงวันที่ แปด ธันวาคมค่ะ ในวันที่ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด พฤศจิกายน ในช่วงระยะเวลานี้โชคลาภก็จะมีเกิดขึ้นกับเจ้าชะตา การพูดคุย การติดต่อ การสื่อสาร การเจรจา จะมีความสะดวกแล้วก็ราบรื่น ส่งผลให้เจ้าชะตาเองก็จะมีเกณฑ์ในเรื่องของตัวโชคลาภที่จะได้เข้ามาด้วยนะคะ ในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ดาวอังคารจะโคจรถอยหลังกลับเข้าสู่ในราศีพฤษภ เป็นภพมรณะของเจ้าชะตา ดาวอังคารจะไปโคจรร่วมกับตัวดาวมฤตยูค่ะ ตำแหน่งที่ดาวอังคารโคจรเข้าไปเป็นเรือนชะตาที่ไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่ ประกอบกับเป็นเรือนของตัวดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวคู่มิตรกัน ซึ่งตอนนี้นะคะ ดาวศุกร์เองก็โคจรอยู่ในเรือนของตัวดาวอังคาร ดาวอังคารโคจรอยู่ในเรือนของตัวดาวศุกร์ มันเป็นการสลับเรือนหรือแลกเรือนกันตามลักษณะของตัวดาว ในช่วงระยะเวลานี้ค่ะ เกณฑ์ของตัวรายจ่าย การใช้จ่ายเงิน หรือการลงทุนอาจจะมีเกิดขึ้นมาก แต่ก็ส่งผลดีในมุมของการเพียรพยายามของเจ้าชะตาที่กำลังที่จะเสาะแสวงหา แล้วก็ช่องทางโอกาสต่างๆที่จะมีเกิดขึ้น ดาวอังคารเป็นดาวการเงิน แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนในภพของความเป็นปัตตนิค่ะ ในช่วงระยะเวลานี้ท่านอาจจะมีเกณฑ์ของการห่างเหินจากคู่ครองคนรักของตัวท่าน กระแสการเงินในช่วงระยะเวลานี้ก็อาจจะยังไม่ค่อยนิ่งสักเท่าไหร่ เจ้าชะตาเองต้องวางแผนบริหารจัดการในมุมของตัวการเงิน ซึ่งในช่วงระยะเวลานี้ดาวอังคารก็โคจรสถิตอยู่ในราศีพฤษภค่อนข้างที่จะนานเลยนะคะ ก็คือในช่วงระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบสอง มีนาคมค่ะ ในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ดาวอาทิตย์จะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีพิจิก เป็นภพการเงินของเจ้าชะตา ดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนในภพของความเป็นลาภะ โคจรไปอยู่ในมุมของตัวการเงินก็ส่งผลดีกับดวงชะตาของตัวท่านนะคะ ก็จะมีโชคลาภแล้วก็ลาภผลที่จะได้ค่ะ ดาวอาทิตย์โคจรร่วมกับตัวดาวพุธแล้วก็ตัวดาวศุกร์ ถือว่าดาวสามดวงนี้เกื้อหนุนแล้วก็สนับสนุนซึ่งกันและกันค่ะ การพูดคุยการติดต่อการสื่อสารการเจรจานะคะ ในช่วงระยะเวลานี้จะมีความสะดวกราบรื่น วาจาก็จะก่อให้เกิดทรัพย์ การค้าขายการลงทุนในช่วงระยะเวลานี้ก็มีโอกาสที่จะได้ผลกำไรค่ะ ดาวอาทิตย์โคจรร่วมกับตัวดาวศุกร์เป็นดาวคู่สมพล ผู้ใหญ่ก็ให้การช่วยเหลือสนับสนุนในดวงชะตาของตัวท่าน แล้วก็ยังมีในเรื่องของตัวโชคลาภที่จะมีเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งดาวอาทิตย์จะใช้ระยะเวลาอยู่ในราศีพิจิก ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบหก ธันวาคมค่ะ ในวันที่ สิบเก้า ยี่สิบ พฤศจิกายน ในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาอาจจะต้องระมัดระวังในมุมของตัวการงาน การพูดคุยการสื่อสารการเจรจา อาจจะมีปัญหาในเรื่องราวของความทะเลาะเบาะแว้งกัน การทำงานในลักษณะขององค์กร หรือทำงานร่วมกับเพื่อนนะคะ ก็ต้องระมัดระวังในมุมของตัวคำพูดค่ะ การค้าขายการลงทุนในช่วงของสองวันนี้อาจจะยังไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่นะคะ อาจจะมีเหตุของการเสียทรัพย์ หรือการใช้จ่ายเงินที่มากเกินไป การทำงานในลักษณะของอุปกรณ์เครื่องมือที่มีความอันตรายก็ต้องระมัดระวังค่ะ เกณฑ์การเดินทางไกลในช่วงระยะเวลานี้ก็ต้องตรวจสอบยวดยานพาหนะ ระมัดระวังในมุมของการเดินทางด้วย ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ในช่วงระยะเวลานี้เกณฑ์การงานก็จะมีเกิดขึ้นกับเจ้าชะตา เป็นช่วงที่การงานค่อนข้างที่จะมีความหลากหลาย ใครหางานทำในช่วงระยะเวลานี้ก็ต้องบอกว่างานเข้ามาหาตัวค่ะ บางท่านที่ทำงานประจำอยู่แล้วก็จะเห็นได้ว่างานอาจจะกองจนล้นโต๊ะ หรืองานเก่ายังไม่เสร็จงานใหม่ก็มาแล้ว ซึ่งก็ทำให้ชาวราศีตุลแล้วก็ลัคนาราศีตุลเองก็เป็นคนที่อาจจะมีความรู้สึกเบื่อนะคะ รู้สึกท้อ แต่ว่าก็เรียกว่าเป้าหมายของการสร้างความสำเร็จหรือเป้าหมายของตัวรายได้ มันก็ทำให้ท่านเองมีแรงกระตุ้นที่จะฟันฝ่าอุปสรรคหรือรับผิดชอบงานในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ในวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ เกณฑ์การงานก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะนะ การงานที่มีการค้าขายการลงทุนก็อาจจะมีผลกำไรผลตอบแทนมา ธุรกิจในแนวของตัวแทนนายหน้าประชาสัมพันธ์ ก็มีค่าคอมมิชชั่น หรือมีรายได้ที่จะเพิ่มพูนตามลักษณะของตัวดาวที่โคจรเข้าไปอยู่ในมุมของตัวการเงิน ก็ส่งผลดีนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ที่การเงินของท่านจะมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลง อาจจะมีเงินเพิ่มมากขึ้น หรือมีช่องทางของการหาเงินเพิ่มมากขึ้น ส่งผลให้เจ้าชะตาก็มีโอกาสได้จับจ่ายใช้สอย แล้วก็ได้ใช้เงินได้ในช่วงระยะเวลานี้ค่ะ ในวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก พฤศจิกายน ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ เกณฑ์การงานการเข้าสังคม การติดต่อการสื่อสาร การเจรจา การอยู่แวดล้อมกับคนหมู่มาก ก็ส่งผลดีค่ะ เจ้าชะตาจะได้ใช้ไหวพริบปฏิภาณในการแก้ปัญหา บางครั้งเขาเรียกว่าเพื่อนร่วมงานนะคะ ก็อาจจะเข้ามาขอความช่วยเหลือ ให้เจ้าชะตาช่วยออกไอเดีย หรือช่วยแก้ปัญหาที่เขากำลังเผชิญอยู่ เป็นช่วงที่ท่านเองนะคะ ก็จะใช้เขาเรียกว่าไหวพริบปฏิภาณ ใช้ความรู้ความสามารถของตัวเองในการช่วยเหลือนะคะ แล้วก็สะสางเคลียร์ในเรื่องของตัวงานค้างหรืองานเก่าค่ะ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ในช่วงระยะเวลานี้เกณฑ์การงานของเจ้าชะตาต้องระมัดระวังในเรื่องราวเกี่ยวกับตัวอุปสรรคปัญหา การทะเลาะเบาะแว้งที่อาจจะเกิดขึ้นกับตัวท่านและผู้ใหญ่หรือคนในครอบครัว โดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานในลักษณะของกงสี ทำงานกับครอบครัวนะคะ บางทีอาจจะมีเรื่องราวของความกระทบกระทั่งกัน เรื่องราวของตัวปากเสียงนะคะ หรือเหตุทะเลาะวิวาทอาจจะเกิดขึ้นได้ การใช้จ่ายหรือการลงทุนในช่วงระยะเวลานี้ก็ต้องระมัดระวังค่ะ มีโอกาสที่การลงทุนจะก่อให้เกิดหนี้สินได้ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ดาวพุธจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีธนูนะคะ เป็นภพสหัชชะของเจ้าชะตา ดาวพุธเนี่ยนะคะ ก็เป็นดาวเจ้าเรือนในภพของความเป็นสุภะ แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนในภพของความเป็นวินาศนะของเจ้าชะตา ดาวพุธโคจรเข้าไปอยู่ในเรือนของดาวพฤหัสก็เรียกว่าเป็นเรือนที่เป็นมิตรกันนะคะ น้ำหนักทิศทางของความเป็นดาวสุภะก็จะให้อิทธิพลกับดวงชะตาของตัวท่านก่อน ในช่วงระยะเวลานี้บางท่านอาจจะมีเกณฑ์ของการเดินทางไกลนะคะ อาจจะไปทำงานต่างถิ่นต่างที่หรือไปท่องเที่ยว ดาวพุธโคจรอยู่ในเรือนของความเป็นสหัชชะ หมายถึงจะมีมิตรสหาย นะคะ เข้ามาเขาเรียกว่าเอ่อเกื้อหนุนแล้วก็อุปถัมภ์เรา บางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์นะคะ ได้รับข่าวจากเพื่อนเก่าว่าเอ่อมีที่นั่นมีงานหรือที่นี่ต้องการคน ท่านอาจจะได้งานแบบฟลุกๆ หรือบางครั้งอาจจะได้งานแบบไม่กระทันหันหรือไม่ทันตั้งตัวได้ ซึ่งในช่วงระยะเวลานี้ใครที่อยากจะเปลี่ยนงาน อยากที่จะขยับขยายเบื่องานเก่า ก็ลองติดต่อไปจากเพื่อนนะ บางครั้งกลุ่มคนเหล่านี้ค่ะ เขาก็มีเขาเรียกว่ามีงานนะคะ หรือมีอะไรดีๆที่จะให้ตัวท่านนะคะ ได้ทราบข้อมูล เพราะฉะนั้นใครอยากจะเปลี่ยนงานในช่วงระยะเวลานี้ก็ต้องลองติดต่อดูนะคะ เกณฑ์การเดินทางไกลมีเกิดขึ้นค่ะ เพราะว่าตัวดาวพุธเองจะอยู่ในตำแหน่งของตัวดาวหม่นนะคะ ก็คือดาวที่โคจรไม่สม่ำเสมอนะคะ แล้วก็ใช้ระยะเวลาอยู่ในราศีธนูค่อนข้างที่จะนาน เพราะฉะนั้นมันจะมีผลที่มันจะเกิดขึ้นได้ อิทธิพลของตัวดาวพุธก็ยังให้น้ำหนักของความเป็นวินาศก็ต้องระมัดระวังด้วย การคบค้าสมาคม แน่นอนเราหลีกเลี่ยงที่จะเจอคนไม่จริงใจนะคะ กลุ่มคนเหล่านี้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องคัดสรรแล้วก็เลือกนะคะในการที่จะคบค้าสมาคม ในวันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ พฤศจิกายน ในช่วงระยะเวลานี้การงานของเจ้าชะตาจะวนกลับมาอยู่ในจุดที่ดีค่ะนะคะ โดยเฉพาะงานที่มีหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญา การทำงานร่วมกับคู่ครองคนรักหรือเพศตรงข้ามก็จะมีความโดดเด่นนะคะ เกณฑ์การเดินทางไกลก็จะมีเกิดขึ้นกับเจ้าชะตาได้ค่ะ ในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน พระเกศจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีพิจิกนะคะ เป็นภพเขาเรียกว่าการเงินของเจ้าชะตา พระเกศจะไปโคจรร่วมกับตัวดาวอาทิตย์แล้วก็ตัวดาวศุกร์ ดาวสามดวงนี้นะคะ ก็เรียกว่าอยู่ในตำแหน่งที่เกื้อหนุนในมุมของตัวการเงิน พระเกศเองก็ให้น้ำหนักในความเป็นเขาเรียกว่าหางของพระราหู มีความแกว่งมีความสายนะ มีความไม่แน่นอน เพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาเองก็ต้องวางแผนบริหารจัดการในมุมของตัวการเงิน อย่าเพิ่งใช้จ่ายเงินที่เกินตัว มันอาจจะทำให้ท่านเองจะอยู่ในสภาวะการเงินที่ขาดมือหรือรายจ่ายมีมากเกินความจำเป็นค่ะ ซึ่งการพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์ในภาพรวมของชาวราศีตุลและก็ลัคนาราศีตุลนะคะ ซึ่งบางครั้งก็อาจจะตรงกับดวงชะตาของบางท่าน และบางครั้งก็อาจที่จะไม่ตรงกับดวงชะตาของอีกหลายๆท่าน จำเป็นต้องใช้วิจารณญาณในการที่จะรับฟังนะคะ ฝากกดติดตามในช่องของ Chuda พยากรณ์ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนในคลิปถัดๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ